สภาพดีงามนะครับผม ครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะฮะอาจจะดูหมองๆหน่อยนะครับ กลางวันสวยครับสวยแน่นอนนะฮะ จอดีสดใสนะครับผม คีย์เต่งตึงนะครับ ลงแซมและจังหวะเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ใครอยากได้เอาไปไว้ใช้งาน ช่วงสงกรานต์นะครับสังสรรค์กับพี่น้องหรือว่า มืออาชีพนะครับขึ้นเวทีนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้อีกนะครับเพราะว่าเป็นราคาที่ไม่หนัก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสามารถ จับต้องได้และเอาไปเป็นเจ้าของได้นะครับผม นะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตัวนี้นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับของมือสองเนาะ มันก็ต้องมีมั่งนะครับเป็นธรรมดานะครับ นี่ครับเปิดให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ เก้าห้าศูนย์ ก็จะมีการบูตเครื่องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับโดยประมาณนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ต่อเข้าเครื่องขยายนะฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็คงจะตอบโจทย์ เพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา คีย์บอร์ด Yamaha นะครับรุ่นกลางๆไปถึงรุ่นใหญ่นะครับซีรีส์เก้านี่ก็คือตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ มีระบบไมค์นะครับจอสีนะครับผม เนี่ยครับก็ต้องยกให้ Yamaha PSR เอส เก้าห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไป เก้าเจ็ดศูนย์ หรือว่า เก้าเจ็ดห้า ก็จะอยู่หลักสาม ขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าไปเป็น เอส เก้าร้อย ก็หลักห้านะครับผม แต่ถ้าเป็น เอส เก้าห้าศูนย์ นี่ ก็สองกลางๆนะครับสองกลางๆ นะครับมีกระเป๋าแถมให้นะครับลงแซมเสียงและจังหวะให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ กองแซมห้าเบอร์นะครับจัดไว้ให้นะครับ พร้อมเสียงนะครับผม เสียงแซมลงไว้ให้นะครับ คอหมอลำก็รู้จักดีนะครับสำหรับดีออแกนนะครับผม เอ็กซ์ พี สิบ นะครับแซกก็มีนะครับ นะครับถ้าเรากดหนักๆมันก็จะเป็นสอง layer นะครับผมบางเสียงที่ทำมาโดยเฉพาะเสียงพิณเสียงแคนนะครับ วูด อย่างเงี้ยครับเสียงหนักซอนะครับ ก็จะมีเสียงคำควรท้ายนะครับ แคนนะครับ ครับเสียงแคนนะครับผมอ่า ก็จะส่วนมากก็จะไปในแนวทางอีสานนะครับผมเพราะว่า เอส เก้าห้าศูนย์ หรือว่าพวก Yamaha นี่ก็ แถวแถวคอหมอลำนะครับก็จะชอบนะครับผม อ่าเพราะว่าจังหวะจะโคนจะเข้าดีนะฮะก็เกี่ยวกับตรงนี้นะครับผม อ่าอีกค่าดีก็มีครับ อคอร์เดียน อคอร์เดียนไทย ก็ไม่หนีกันนะครับ วาย ซี ครับ ก็ตอบโจทย์คอหมอลำนะครับ นะฮะ ครบนะครับผม ตอบโจทย์เลยนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งก็เล่นได้นะครับลูกทุ่งลูกกรุงนะครับก็มีเสียงให้ครบหมดนะครับผม กีตาร์ลำ มีครบหมดนะครับเสียงพวกนี้นะครับ อ่า เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์
Okay.
ปี นะครับ นี่ก็เกี่ยวกับพวกเสียง sampling นะครับผม ส่วนจังหวะก็ลงไว้เรียบร้อยให้หมดแล้วนะฮะจังหวะ นะฮะ นี่ครับผม รำวงนะครับตรงนี้ สามช่าครับ นะครับสามช่าครบหมดนะครับผมทุกอย่างนะครับลำเพลิน ดูนะฮะ ลำเพลินนะครับลำเดินลำวง ครบหมดนะครับผม จังหวะมีครบพวกลำลำนะฮะส่วนมากก็ไม่ ไม่หนีกันฮะผมนะครับ ใครสนใจเจ้า Yamaha PSR เอส เก้าห้าศูนย์ เครื่องนี้นะครับนะฮะ สภาพดีงามเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ติดต่อบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า หรือเข้าไปชม Facebook นะครับเพจ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับตาม channel ที่เข้ามานะครับชื่อเดียวกันเลยครับผมเข้าไปดูได้เลยนะครับสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของ ไว้ร้องไว้ลำ ในช่วงเดือนหน้านะครับเทศกาลแห่งความสุขของประเทศไทยเรานะครับ อยากได้จะ ให้พี่น้องได้ร้องได้ลำหรือได้ เต้นได้มีความสุขกันนะครับในวันพบญาตินะครับหรือไว้ขึ้นเวทีไว้ทำมาหากิน ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับอาจารย์โน่พร้อมยินดีให้บริการนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม รีบจองจองไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องเริ่มอยากจะฝืดๆหายากแล้วนะฮะเพราะว่า ขายไปเยอะมากนะครับมีลูกค้าเอาสั่งจองก็มีเยอะแยะหมดนะครับถ้าลังเลอยู่ก็อาจจะพลาดของดีไปอีกนะครับผมก็จะรอนานนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องเริ่มขาดตลาดแล้วนะฮะหาของยากแล้วนะฮะ แล้วกว่าจะได้ของที่มีสภาพดีๆอย่างนี้มันหายากครับ แต่ถ้าท่านไปซื้อกับ นักดนตรีที่เขาเล่นอยู่นะครับก็ก็อาจจะผมก็บอกได้เลยว่ามัน ห้าสิบห้าสิบนะครับ ปนกันไปดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับผม เอามาก็นะที่เขาเล่นไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีเริ่มมีปัญหาเดี๋ยวตรงนั้นพังตรงนี้พังอันนี้เราเช็คสภาพเรียบร้อยบิวให้อย่างดีนะครับ ให้สวยงามเลยนะครับเล่นได้ยาวนานเลยนะครับผม นะครับราคาก็มีขยับนิดๆหน่อยๆนะครับตามสภาพนะครับ แต่ตอนนี้เหลือ เก้าห้าศูนย์ เครื่องเดียวแล้วนะฮะเมื่อ สองสาม วันมานี้เจ็ดเครื่องปล่อยหมดแล้วนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่อยากเอาไปไว้เล่นนะครับช่วง งานสงกรานต์นะครับมิควรพลาดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ครับยังไงสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับผม พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ